ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูสถานการณ์ล่าสุดอุทกภัยนะคะที่เขตเทศบาลหนองคายจาก Facebook Page NBT Connect ค่ะโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคายเชิญคุณผู้ชมไปชมภาพพร้อมๆกันเลยค่ะ
สำนักงานเทศบาลเมืองหนองคายนะคะ ก็มีการนำกระสอบทรายมากั้นไว้นะคะ เผื่อว่าน้ำจะมีปริมาณเพิ่มขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรารอพี่ๆแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะตามพี่ๆไปอันนี้นะคะสำนักงาน เทศบาลเมืองหนองคายนะคะ อาคารตึกด้านหน้าค่ะ มีเจ้าหน้าที่อยู่ข้างในด้วยนะคะ น่าจะเตรียมขนย้ายสิ่งของกันนะคะ เตรียมความพร้อมขยับนะคะ ใน สิ่งของต่างๆนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปด้านข้างกันนะคะ ไปดูพี่ๆปฏิบัติภารกิจนะคะ ในการขนย้ายรถจักรยานยนต์นะคะ จากบริเวณสำนักงานเทศบาลเมืองหนองคายนะคะ ไปไว้ในที่ที่ปลอดภัยค่ะ นี่เราเข้ามาด้านข้างของอาคารเทศบาลแล้วนะคะ ข้างหน้าก็ได้ค่ะ น่าจะเป็น มอเตอร์ไซค์ของเจ้าหน้าที่นะคะ มีอีกหรือเปล่าไม่แน่ใจ อ๋อยังมีอยู่ยังมีอยู่ค่ะ มีอยู่นะคะ ยอดไลค์เป็นล้าน อันนี้เป็นเจ้าหน้าที่ พักเที่ยงอ๋อตอนนี้พักเที่ยงแล้วใช่ไหมคะ อ๋อเหลืออีกกี่คันคะมอเตอร์ไซค์ตรงนั้นใช่ไหมคะที่จอดอยู่อ๋อ เดี๋ยวให้พี่ๆพักเที่ยงไม่เป็นไรค่ะเรามาดูบรรยากาศด้านในนะคะ ตี 5แล้วนะคะ <laughs> ได้ทานข้าวมีอาหารอะไรอยู่ใช่ไหมคะที่จุดนี้อ๋อค่ะ ทางเทศบาลนะคะตรงนี้กองสวัสดิการแล้วก็กองบริการสาธารณสุขนะคะ อ๋อค่ะ แล้วมอเตอร์ไซค์ตรงนี้เราจะมีแผนจะขยับไหมคะหรือว่าไงคะอ๋อจะย้ายออกใช่ไหมคะเป็นของเจ้าหน้าที่ อ๋อของแม่แม่โรงเรียนชาลบาลที่มาจอดไว้นะคะ ก็น้ำยังคงเพิ่มขึ้นนะคะก็ต้องวางแผนกันอย่างต่อเนื่องนะคะของพี่จากที่ไหนนะคะ พี่อยู่เทศบาลเลยเนาะ เจ้าหน้าที่ค่ะ ค่ะ ค่ะ อ๋อมีการขนย้ายอุปกรณ์ทางการแพทย์ด้วยใช่ไหมคะ กองสาธารณสุขของเทศบาล ก็จะมีพี่ๆกู้ภัยที่มาช่วยใช่ไหมคะ มันเข้าไปไม่ได้ เราขึ้นตรงนี้ได้ไหม อ๋อ มันเข้าไม่ได้อยู่แล้ว เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ต้องมาคอยเฝ้าดูช่วยกันใช่ไหมคะ ดึงไหน คุณภากีป่ะ ตรงนี้ใช่ไหมคะ เมื่อคืนนี้น้ำขึ้นค่อนข้างเร็ว ขึ้นข้างเร็วมากๆ แล้วก็ แต่วันนี้ก็จะ กำลังเคลื่อนนะคะ เดี๋ยวจะขอขึ้นไปข้างบนนิดนึงนะคะฝากถึง
ขอบคุณทางสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคายนะก็ไลฟ์สดผ่านทางเพจของ NBT Connext นะก็ตอนนี้สถานการณ์น้ำตามจุดต่างๆเนี่ยถ้าเกิดจุดไหนมีสถานการณ์ขึ้นมาเนี่ยทางประชาสัมพันธ์จังหวัดแต่ละจังหวัดก็จะประสานผ่านทาง NBT Connext ในการขึ้น live streaming ให้พี่น้องประชาชนได้ติดตามสถานการณ์กันนะครับ
ค่ะ